สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เราก็จะข้ามน้ำนะทุกท่านไปที่สำนักสงฆ์พี่น้องเอ้ย มาดามไปไสเขาวะ
ไปเที่ยวค่ะ
เออ มีแต่คนรู้จักมาดามพี่น้องเอ้ย ไปไสก็ได้ นายโพธิเตรียมไปติดแล้ว ไม่มีใครรู้จักเลยช่องนายโพธิ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
เออ
ได้บ่ คุณรอดไหม
น่าจะต้องได้ยู้
อยู่กลางน้ำ เดินทางกลาง โอ้ย เพิ่นไปฮอดสำนักสงฆ์ น้ำสงฆ์นี่เป็นอันนี้นะคะ ได้ไหม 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 เฮ้ย
บ่ได้
บ่ได้
เออ ยู้
เออ ยู้แล้ว
เอา เดี๋ยวทำรถให้มันตรงก่อน เอา หนึ่ง สอง สาม เออ ไป เหลืออีกหนึ่งสปริงเวย์ ต้องได้ยู้เหมือนเดิม มันขึ้นได้ครึ่งหนึ่ง มันต้องได้ยู้ เหลืออีกหนึ่งจุดนะท่านที่ต้องได้ยู้นะฮะ รถมันขึ้นไม่ไหว มันขึ้นไหวอยู่ แต่ว่ามันจะแสลกไปข้างหนึ่ง ไปต่อทุกท่าน เกิดอะไรขึ้น อะไร เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น ปาโท ฮะ อะไร
ตาดีขนาดนี้นี่
ฮะ
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
โอ้ เฮ้ย อะไรนี่ นี่ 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 นี่
เฮ้ย ไหนอะ นี่ไง นี่ไง เยอะแยะเลย
โอ้โห
โอ้ จะเข้าหมดเลย
โอ้โห
ไหนเราบอกแล้วว่าเห็ดออก
เอาแล้วบัดนี้
เอาไปดิ
งานเข้าข่อยแล้วบัดนี้ โอ้
ไม่ ข่อยเห็นแล้วเมื่อกี้นั่นน่ะ เจ้า
โอ้โห รถก็บ่ทันได้ดับพี่น้องเอ้ย ขี่รถกายมาเห็นเห็ดละโงก
กำลังมีผงอยู่
<laughs> ตกใจ เอา มีอีกบ่นี่ฮะ มีอีกบ่ เจอเห็ดละโงกข้างทางนะพี่น้องเอ้ย ขี่รถลึกปานใดพู้นน่ะรถน่ะ ยังเห็นเห็ดละโงก ตอนนี้เรากำลังรีบไปสำนักสงฆ์อยู่ แต่ว่าเจอเห็ดละโงก เฮ็ดจะได้บ่นี่ เอาเห็ดก่อน ปาดโธ่
กรี๊ดเลย
กรี๊ดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว วนไปใส่ลังเฮาไว้ มาเดี๋ยวมาถือให้นี่
มาอีก
พี่น้องเอ้ย เจอกัน เห็ดก็เจอ ฟ้าวก็ฟ้าวมา
โอ้ย เราว่าตรงนู้น
อ่ะ เอามา เอามา
เยอะแน่เลย
เดี๋ยวไปใส่ลังไว้ให้
เนาะ มาดามเนาะ
แสดงว่าต้องกลับมาใช่ไหม
มาดามนี่มันออกตั้งแต่เมื่อวาน
ไปกลับมาจากสำนักสงฆ์ค่อยมาบ่
จะได้เนาะ
เอ้ย
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง
ฮะ อะไร
นี่ไง
เหลืองบ่ โอ้ เห็ดละโงกเหลือง
ใช่
ใช่ โอ้โห
นี่ไง
ปาด
นี่ไง โอ้โห เฮ้ย ระวังเหยียบ ตาอ้วนไปเอาตะกร้ามา ใช่เห็ดละโงกไหมนี่ ใช่ ใช่
เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ย เห็ดเยอะเลย บ่มีไผฮู้พี่น้องเอ้ย ละโงกออก โลละ 400 โอ้ย รถก็บ่ทันได้ดับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เอา ฟ้าวก็ฟ้าว เห็ดก็เจอ เดี๋ยวแอบรถข้างทางก่อน โอ้ เห็ดละโงกก็เจอพี่น้องเอ้ย โอ้ย คนละเมื่อยนำเด้บัดนี้
อ้าว บอกให้เอาตะกร้าแดง เอ้า ทำไมถังน่ะ
เอาถังนี่แหละ ตะกร้ามันมีของอยู่ ไป
ข้างหน้านู่นน่ะ หนูเคยได้เต็มกระยังเลย
ไปสำนักสงฆ์ก่อน บนเขารออยู่
นี่
เออ เอา โอ้ เจอเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ละโงกเหลืองกับละโงกขาว ป่าสนั่นหวั่นไหว ป่าแทบแตก
โอ้ย เราอยากไปตรงข้างหน้านั้นมากเลยอะ ขอไปก่อนได้ไหม โอ้ โอ้ ตรงที่เราเคยเอาข้างหน้านั่นน่ะ
เอ้ย
มาดาม มันจะออกเป็นหมู่นะ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าห่วงหน้าห่วงหลังพี่น้องเอ้ย เห็ดก็อยากหา สำนักสงฆ์ก็ฟ้าวอยู่พี่น้องเอ้ย มีเอฟซีรออยู่ตรงโน้นอยู่ เออ รอก่อนเด้อ เอฟซีผู้ใหญ่ใจดี เออ อ่ะ ตอนนี้นะท่านเราก็เจอเห็ดละโงกกลุ่มหนึ่งนะทุกท่านอยู่ข้างทาง น่าจะยังไม่มีใครมาหา แถวนี้ มันถึงได้หลายดอกขนาดนี้นี่ นี่พี่น้องเอ้ย ไปไปไป ไป พอไป ไป มาทางนี้เร็ว เห็ดละโงกกี่ดอกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ พอแกงได้เลย พี่น้องเอ้ย <laughs> ขี่รถไวส่ำใดเห็นเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขี่ช้าได้นี่ ขี่อย่างไวอยู่ได้ แต่ว่าเห็นเห็ด ประสาทสัมผัสที่เท่าไหร่ไม่รู้ ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เห็ดมันอยู่ของมัน อยู่ในป่าพุ้นก็เห็น โอ้ย ละงึดหลาย สายตาเลย สุดยอด เออ ไป
ไปต่อพี่น้องจ๋า สำนักสงฆ์ก็เอาแล้ว จะสบายพุ่น
FC รอ รอแล้วรอเล่า
เอานอนรอก่อน
ไปไปไป อ่ะ โอเค ทุกท่าน ร้องลั่นป่าเลย เจอเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยนี่ โธ่ ตอนนี้ไม่ยอมออกจากป่า ยังอาลัยอาวรณ์อยู่ อ่ะ เดินทางต่อ สวัสดีครับผม